กองวัวต่างของสางอุ่นเปิงขนสินค้าพื้นเมืองหลายอย่างจากแม่ฮ่องสอนเช่นผ้านุ่งผ้าห่มผ้าทอมือของชาวไทยใหญ่และของชนเผ่าต่างๆถั่วเน่าแผ่นน้ำผึ้งป่าหยกอัญมณีที่รับมาจากฝั่งพม่ารวมทั้งของป่าตัวยาบางชนิดที่หาได้ยากรอนแรมไปส่งขายยังกาดหลวงเชียงใหม่ เมื่อขายสินค้าได้หมดแล้วจากนั้นก็จะรับสินค้าจากเชียงใหม่เช่นเกลือน้ำมันก๊าซไม้ขีดไฟน้ำตาลรอนแรมไปขายส่งที่แม่เสรียงสบเมยแม่สามแลบและหมู่บ้านต่างๆที่เคยติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันและกัน เป็นอยู่เช่นนี้จวบจนถึงเดือนสี่หลังจากกว้านซื้อน้ำผึ้งป่าตามดงดอยมาเก็บไว้มากพอแล้วก็ค่อยๆนำกองวัวต่างซึ่งอ่อนล้าทั้งวัวและคนกลับคืนสู่แม่ฮ่องสอนสิ้นสุดการเดินทางของกองวัวต่างประจำปี ลูกน้องกองวัวต่างของเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านกลับเรือน เมื่อฤดูฝนมาก็จะพากันทำไร่ไถนาปลูกพืชปลูกผักอยู่กับครอบครัวจนกว่าจะถึงฤดูหนาวจึงจะพากันออกไปค้าขายกองวัวต่างกันอีกครั้ง เป็นวิถีชีวิตหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ เมื่อสางอุ่นเปิงกลับมาถึงบ้านในตอนบ่ายวันหนึ่ง อาของเขาและนางจันใสซึ่งคอยดูแลบ้านเรือนให้ก็พากันมาต้อนรับด้วยความยินดี สางอุ่นเปิงนำของฝากซึ่งซื้อมาจากกาดหลวงเชียงใหม่เป็นร่มไม้กระดาษสามีลวดลายวาดงดงามสำหรับให้อาผู้หญิงใช้กางไปวัดพร้อมด้วยน้ำผึ้งป่าจากแม่เสรียงอีกขวดหนึ่งส่วนนางจันใสเขาซื้อแป้งซื้อน้ำหอมอย่างดีจากเชียงใหม่มาให้พร้อมกับกระจกสมัยใหม่บานเล็กๆมีขาตั้งให้อีกบานหนึ่งกระจกส่องหน้านี้ส่งมาจากกรุงเทพมาวางขายที่กาดหลวงเชียงใหม่เป็นของหายากหญิงสาวทุกคนล้วนอยากได้เอาไว้ส่องหน้าเวลาแต่งตัวไปวัดหรือว่าไปเที่ยวงาน จากไปประมาณ3 เดือนเศษกลับมาคราวนี้นางจันใสดูมีน้ำมีนวลและเริ่มมีอาการแพ้ท้อง แต่อาการแพ้ท้องของเธอนั้นแปลกมากคืออยากกินแต่กล้วยหอมพอได้กินแล้วก็มีแรงชื่นอกชื่นใจ ครอบครัวญาติพี่น้องทุกคนก็ล้วนยินดีที่รู้ว่านางจันใสจะได้ลูกหลังจากแต่งงานมานาน2 ปีแล้ว วันคืนผ่านไปผ่านไป ท้องก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น หลังจากเข้าพรรษาได้วันพระหนึ่งนางจันใสก็คลอดลูกน้อยออกมาเป็นผู้ชายหน้าตาน่ารักน่าชัง นางจันใสและสามีตั้งชื่อให้ลูกชายคนแรกคนนี้ว่าจายขวัญ หนูน้อยจายขวัญพออายุได้2 ขวบก็พูดเก่งและแสดงความรู้ความจำอันน่าพิศวงให้กับแม่และพ่อได้เห็นเป็นที่น่าแปลกใจหลายครั้ง นั่นคือวันหนึ่งขณะที่แม่อุ้มเข้ามาในบ้านของสางอุ่นเปิง จายขวัญครั้นพอเห็นหน้าของสางอุ่นเปิงเข้าเท่านั้นก็แสดงความดีอกดีใจดิ้นรนจะออกจากอกแม่ ปากก็พูดเรียกชื่อสางอุ่นเปิงได้อย่างถูกต้อง ครั้นพอแม่ปล่อยมือก็วิ่งเข้ามาหาด้วยอาการคุ้นเคยเข้ามากอดขาเขาไว้แน่นแหงนหน้าจ้องดูด้วยสายตาอันยินดี สางอุ่นเปิงก็อุ้มขึ้นมากอดไว้แนบอกใจขวัญก็เอาหน้าซบอกสางอุ่นเปิงด้วยความรู้สึกเป็นสุขอย่างเหลือล้นสางอุ่นเปิงก็พูดเล่นกับจายขวัญว่า ยังจำกันได้หรือยังจำกันได้ไหม จำได้จำได้ หนูน้อยตอบแล้วก็หัวเราะอีกหลายวันต่อมาจายขวัญก็พูดบอกแม่กับพ่อว่าอยากไปวัดก้ำก่อทั้งๆที่ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยไปมาก่อนเลย นางจันใสผู้เป็นแม่นั้นนึกระแวงระวังอยู่ภายในแล้วก็พูดขึ้นว่า ลูกเอ๋ยอายุแค่2 ขวบรู้ได้อย่างไรว่ามีวัดก้ำก่อและวัดก้ำก่ออยู่ที่ไหนล่ะลูก หนูน้อยจายขวัญก็ตอบแม่ให้แม่ประหลาดใจเพิ่มขึ้นว่า แม่จ๋าหนูเคยอยู่วัดก้ำก่อวัดก้ำก่ออยู่เชิงดอยกองมูลูกหูจักท่านครูบาอูแลงและพระที่นั่นทุกรูปแม่พาหนูไปหน่อยนะ นางจันใสและสามีรู้สึกพิศวงต่ออาการและคำพูดของหนูน้อยเป็นอย่างยิ่ง ต้องการจะพิสูจน์จึงมาปรึกษากับสางอุ่นเปิงนางจันใสบอกสางอุ่นเปิงขึ้นว่า พี่สางอุ่นเปิงใจขวัญลูกของน้องรบเร้าอยากจะไปวัดก้ำก่ออยากจะไปหาท่านครูบาอูแลงจะทำยังไงดีพี่น้องหวั่นใจเหลือเกิน หวั่นใจอะไรจันใส ก็ไม่รู้สิ นางจันใสแสดงสีหน้ากังวลให้สางอุ่นเปิงได้เห็นสางอุ่นเปิงก็ปลอบว่า จันใส อย่าคิดกังวลไปเกินเหตุเลยถึงอย่างไรใจขวัญก็เป็นลูกของน้องอยู่วันยังค่ำเพราะเขาเกิดมาจากท้องของน้อง เรื่องความทรงจำในอดีตที่เขายังมีอยู่ก็อย่าไปคิดมากเลย เดี๋ยวพอโตขึ้นเขาก็จะลืมเลือนไปเองนั่นแหละไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้แน่นอนหรอกพี่ว่าเราควรจะพาเขาไปวัดก้ำก่อดูสิเขาจะจำและจะรู้จักท่านครูบาอูแลงจริงหรือไม่พาลูกไปวัดไปหาพระน่ะได้บุญนะตัวน้องก็จะได้บุญใจขวัญลูกของน้องก็จะได้บุญ ไปไหมพรุ่งนี้เช้าพี่จะพาไปเราจะได้ไปพิสูจน์กัน นางจันใสและสามีซึ่งรักและเคารพสางอุ่นเปิงก็เชื่อฟังคำแนะนำนั้นตกลงว่าจะพาลูกน้อยใจขวัญไปวัดก้ำก่อในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น สางอุ่นเปิงนั้นคิดอยู่ในใจนานแล้วว่าใจขวัญนนั้นอาจเป็นอดีตเจ้าสางน้อยแห่งวัดก้ำก่อที่กลับชาติมาเกิดโดยสังเกตจากความฝันของเขาและนางจันใสที่ฝันวันเดียวกันคล้ายคลึงกันตามที่เจ้าสางน้อยคนนั้นมายืนร้องไห้อยากจะมาขออยู่ด้วยแต่เพื่อจะพิสูจน์ให้แน่ชัดจึงรีบไปหาท่านครูบาอูแลงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟังในตอนบ่ายใกล้ค่ำ ก็ลองดูนะ โยมสางอุ่นเปิงพรุ่งนี้เช้าฉันข้าวแล้วโยมพามาเถอะอาตมาจะเรียกพระและเรียกเจ้าสางทุกรูปมานั่งรวมกันที่นี่แล้วโยมก็ถามเด็กน้อยนั่น ว่ารูปนี้ชื่ออะไรรูปนั้นชื่ออะไรหากเขาตอบถูกหมดก็อาจจะเป็นได้ว่าเป็นเจ้าสางน้อยคนนั้นกลับชาติมาเกิดจริงๆนัดแนะกันดังนั้นแล้วพอตอนสายสางอุ่นเปิงก็นำพานางจันใสสามีหนูน้อยใจขวัญและอาผู้หญิงของเขาเดินทางไปที่วัดก้ำก่อ เมื่อไปถึงพระทุกรูปเจ้าสางทุกรูปนั่งปะปนกันอยู่บนศาลาวัดแล้ว หนูน้อยใจขวัญแสดงความยินดีจนเห็นได้ชัดพอขึ้นไปบนศาลาก็วิ่งตึงๆไปที่หน้าพระประธานก้มลงกราบสามหนด้วยความเคารพทันทีโดยไม่ได้มีใครบอกสอนท่ามกลางสายตาที่แสดงความประหลาดใจของทุกๆคน สางอุ่นเปิงจึงแกล้งพูดถามดังๆขึ้นณที่นั้นว่า ใจขวัญน่ารักจังเลยรู้ได้อย่างไรว่าจะต้องมากราบพระก่อนหนูน้อยก็ยิ้มอายๆพูดตอบว่า หลวงพ่อครูบาอูแลงเคยสอนไว้คำตอบของเด็กน้อย2 ขวบเศษทำให้ทุกคนสะดุ้งประหลาดใจยิ่งนัก สางอุ่นเปิงจึงถามขึ้นอีกว่า พระรูปไหนหนอคือท่านครูบาอูแลง ทุกคนในศาลานั้นเงียบกริบจ้องดูด้วยสายตาและจิตใจระทึกคอยฟังคำตอบของหนูน้อยใจขวัญ นั่นไงท่านครูบาอูแลง หนูน้อยพูดแล้วชี้มือใส่ท่านครูบาอย่างถูกต้องท่านครูบายิ้มวาบยังดีใจแล้วก็หัวเราะชี้ไปที่พระอีกรูปหนึ่งที่นั่งถัดไปแล้วถามว่า แล้วรูปนี้ล่ะรู้จักไหมบอกชื่อสิ หนูน้อยก็ตอบโดยพลันไม่ลังเลเลยว่า รู้จักท่านตุลุงสวยมู โอ้ รู้ได้อย่างไรนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะตุลุงสวยมูพูดแสดงความประหลาดใจมากมายเช่นกัน แล้วนี่ล่ะรูปนี้ชื่ออะไร ตุ๊ลุงสวยหมู่ชี้ต่อไปที่พระอีกรูปหนึ่งซึ่งนั่งยิ้มอยู่ข้างๆเช่นกัน ตุ๊หลวงพี่มองจริง หนูน้อยพูดตอบก็ชี้ถามไปเรื่อยหนูน้อยใจขวัญสามารถตอบได้ถูกต้องแต่อีก 2-3 รูปไม่รู้จักบอกชื่อไม่ได้เพราะไม่เคยเห็นเนื่องจากท่านบางรูปนั้นเพิ่งมาอยู่ใหม่และบางรูปก็เพิ่งบวชใหม่ คำตอบของหนูน้อยใจขวัญทำให้ทุกคนต่างอัศจรรย์และเชื่อว่าหนูน้อยคนนี้คือเจ้าส่างน้อยที่กลับชาติมาเกิดจริงๆ ท่านครูบาอูแลงพิสูจน์อย่างสุดท้ายโดยถามว่า ใจขวัญตอนที่เคยบวชที่วัดนี้นอนตรงไหนห้องไหนพาไปดูหน่อยสิ หนูน้อยระลึกชาติคนนั้นก็ลุกขึ้นวิ่งตึงๆนำหน้าทุกคนไปยังห้องเล็กๆห้องหนึ่งซึ่งอยู่ในศาลาหลังใหญ่แห่งนั้นแล้วชี้ได้อย่างถูกต้องพลางถามว่า เจ้าสางปอที่เคยนอนห้องเดียวกันไปไหนแล้วไม่เห็นเลย ท่านครูบาอูแลงและพระในวัดก็หัวเราะพูดตอบว่า โอ้ไม่อยู่แล้วสึกไปแล้วเชื่อแล้วละว่าจำได้ เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ทุกคนต่างอัศจรรย์ใจไปตามๆกันและเชื่อว่าหนูน้อยใจขวัญคืออดีตชาติเจ้าสางน้อยกลับชาติมาเกิดแล้วจริงๆ ท่านครูบาอูแลงได้มีเมตตากรุณาแนะนำนางจันใสและสามีซึ่งเป็นแม่เป็นพ่อให้รู้ให้เบาใจว่า โยมเอ๋ยไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดผิดปกติหรือว่ามีโทษมีภัยแต่อย่างใดการเวียนว่ายตายเกิดเป็นธรรมดาของมนุษย์เทวดาตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย พวกเราทุกคนในศาลานี้ก็ล้วนเคยเวียนตายเวียนเกิดกันมาแล้วทั้งนั้นต่างกันแต่ว่าใครจะจำได้ระลึกได้หรือไม่ก็เท่านั้นเองซึ่งหนูน้อยใจขวัญนี้เขาระลึกได้เขายังไม่ลืม จึงทำให้เกิดเรื่องราวที่แปลกๆนี้ขึ้นพ่อแม่ก็อย่าวิตกไม่มีใครจมอยู่กับอดีตตลอดไปหรอกกาลเวลาและเหตุปัจจัยอื่นๆจะทำให้เขาค่อยๆลืมเลือนปรับตัวเข้ากับชาติชีวิตในปัจจุบัน คล้ายกับเคยนอนฝันพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ยังจำได้แต่พอนานไปก็จะลืมเอง ท่านครูบาเจ้าขาแล้วหนูจะทำยังไงอีก นางจันใสถามอย่างไม่หายกังวล เลี้ยงดูเขาให้ดีเอาใจใส่ให้ความรักเขาให้มากมันนำพาเขามาวัดมาไหว้พระสวดมนต์ความรักของพ่อแม่ในชาติปัจจุบันมีพลังมากเพราะเป็นความรักในสายเลือดลูกที่เกิดมาจะรับรู้ถึงความรักนี้จิตใจจะบังเกิดความอบอุ่นผูกพันกตัญญูจะเป็นลูกที่ดี ท่านครูบาอูแลงได้คำแนะนำแก่นางจันใสอย่างนี้จนนางจันใสและสามีค่อยคลายความกังวล การเวลาผ่านไปอีก3 ปีหนองจองคำมีงานปอยประเพณีที่ยิ่งใหญ่มีการละเล่นมีร้านค้าขายสินค้าผู้คนชาวเมืองต่างพากันอุ้มลูกจูงหลานพากันไปเที่ยวชม นางจันใสและสามีก็พาใจขวัญซึ่งอายุได้5 ขวบเต็มแล้วไปเที่ยวงานนั้นด้วยบังเอิญในวันนั้นที่ใต้โคนไม้ใหญ่มีผู้ชายสูงอายุชาวไทยใหญ่คนหนึ่งปูเสื่อนั่งอยู่มีผู้คนหญิงชายนั่งอยู่ต่อหน้าเป็นจำนวนมากคนที่อยู่บริเวณนั้นพูดบอกกันว่าชายชราคนนั้นเป็นหมอดูตาทิพย์มาจากเมืองมันดาเลสามารถทำนายทายทักลักษณะโชคชะตาได้แม่นยำมากข้างหน้าของหมอดูตาทิพย์มีกระป๋องวางอยู่ใบหนึ่ง หากใครมีความประสงค์จะให้หมอดูตาทิพย์ทำนาย ก็บริจาคเงินตามจิตศรัทธาไม่กะเกณฑ์แล้วถามคำถามได้คนละ1คำถาม มีคนไปให้ทำนายกันมากต่อแถวกันยาวเลยทีเดียว นางจันใสและสามีเกิดความสนใจอยากจะไปดูบ้าง แต่เห็นแถวยาวก็นึกท้อจึงจูงมือใจขวัญไปเที่ยวกราบพระทำบุญและซื้อขนมกินภายในวัดจองคำพอใกล้เที่ยงก็กลับบ้านเดินผ่านมาแถวใต้ต้นไม้แห่งนั้นอีกซึ่งหมอดูตาทิพย์คนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ช่วงนั้นไม่มีคนนางจันใสและสามีจึงพาใจขวัญลูกน้อยแวะเข้าไปหาพูดว่า พ่อลูกหมอจ้าช่วยตรวจดูโชคชะตาให้เรา3 คนพ่อแม่ลูกด้วยเถิดจ้ะ หมอดูตาทิพย์ก็ตอบว่า มา3 คนให้ถามคำถามได้3 คำถามเท่านั้นอยากถามสิ่งใดก็ถามมาเถอะสามีของนางจันใสก็ถามขึ้นก่อนว่า พ่อลุงหมอเมื่อไรเฮาจะรวยสักทีหมอตาทิพย์จ้องดูหน้าสามีนางจันใสนิดหนึ่งก็ตอบคำถามนั้นว่า พ่อหนุ่มไม่รวยหรอกแต่ก็ไม่จนนะจะมีฐานะปานกลางพออยู่พอกินอย่างนี้เรื่อยไป ถึงตานางจันใสบ้าง นางจันใสก็ถามอายๆว่า พ่อลุงหมอเฮาอยากมีลูกสาวอีกสักคนจะมีโอกาสบ้างไหมจ๊ะหมอดูตาทิพย์จ้องหน้านิดเดียวก็พูดตอบว่า มีปีนี้มีแน่จะได้ลูกผู้หญิงน่ารักสมความปรารถนา นางจันใสกับสามีก็มองหน้ากันด้วยความดีใจยิ้มให้กัน ยังเหลือคำถามอีกคำถามหนึ่งนางจันใสก็เอ่ยขึ้นว่า พ่อลุงหมอจ๊ะช่วยดูลูกชายเฮาคนนี้อายุ5 ขวบแล้วชีวิตต่อไปจะสุขทุกข์ดีร้ายประการใดเฮาฮักเขาห่วงเขามากจ้ะ สิ้นคำถามของเธอหมอดูตาทิพย์ก็จ้องดูหน้าของเด็กน้อยใจขวัญจ้องอยู่นานทีเดียวแต่ไม่ยอมพูดตอบจนนางจันใสต้องถามย้ำอีกว่า พ่อลุงหมอเป็นอย่างไรบ้างลูกชายเฮาคนนี้ หมอตาทิพย์ชาวเมืองบันดาเลถอนใจแล้วบอกว่า โอ้ไม่อยากบอกเลย อ้าวทำไมจ๊ะบอกมาเถอะ นางจันใสหน้าเสียทันทีสามีก็ช่วยรบเร้าผลที่สุดหมอตาทิพย์ก็พูดว่า เธอจงพาลูกน้อยของเธอไปไกลๆไม่ต้องมาฟังใกล้ให้สามีของเธอฟังคนเดียวเท่านั้นหรือจะไม่ฟังทั้งสองคนก็ตามใจข้าไม่อยากจะตอบคำถามนี้หรอก คำพูดอันเป็นปริศนาของหมอตาทิพย์เป็นประดุจไฟร้อนแรงที่เผาไหม้นางจันใสร้อนใจจนสุดระงับด้วยความรักลูกห่วงลูกเธอจึงจูงมือลูกเดินห่างออกไปทันทีแล้วพูดสั่งสามีว่า พี่จ๋าพี่คอยฟังพ่อลุงหมอน้องจะพาลูกออกไปก่อน บอกแล้วก็แสดงอาการวิตกร้อนรนใจสั่นระทึกโอบกอดลูกไว้สามีของนางจันใสก็หน้าซีดใจหายเช่นกันพูดถามหมอตาทิพย์ขึ้นอีก หมอตาทิพย์ก็พูดเสียงเรียบๆว่า ข้าไม่อยากบอกเลยแต่เจ้าถามเองไม่บอกก็ไม่ได้จึงจำใจต้องตอบลูกชายของเจ้าคนนี้จะอายุสั้นเขาจะต้องตายตอนอายุ9 ขวบข้าดูไม่ผิดหรอก ข้าบอกแค่นี้แหละข้าเห็นอย่างนี้อย่างอื่นข้าไม่รู้ห้ามถามอะไรอีกเจ้าจงพากันกลับไปข้าก็จะไปแล้วเหมือนกัน พูดจบหมอดูตาทิพย์ก็ลุกขึ้นเก็บของใส่ย่ามใส่กระเป๋าแล้วถือไม้เท้าก้าวเดินลัดเลาะจากไปทันที สองสามีภรรยากลับมาถึงบ้านก็พากันกอดลูกร้องไห้ เป็นทุกข์เป็นร้อนหัวใจแทบจะแตกสลาย พ่อแม่ ร้องไห้ทำไม พ่อกับแม่เป็นสัง หนูน้อยใจขวัญถามอย่างสงสัย แต่นางจันใสและสามีก็ไม่บอกความเป็นไปให้ลูกรู้ เก็บความทุกข์ร้าวรานไว้เพียงลำพังสองคนตอนเย็นนางจันใสร้องไห้ไปหาสางอุ่นเปิง เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังสางอุ่นเปิงครั้นรู้แล้วก็บังเกิดความเมตตากรุณาห่วงใยหลานชายตัวน้อยของตนเขารีบไปปรึกษาท่านครูบาอูแลงท่านครูบาก็พูดว่า โยมสางอุ่นเปิงก็น่าคิดนะเพราะชาติที่แล้วเจ้าสางน้อยคนนั้นก็ตายตอนอายุประมาณ9 ขวบอายุสั้นพลันตายเช่นกันเอาอย่างนี้นะ รีบหาทางแก้ไขกันแต่เนิ่นๆเถอะเจ้าใจขวัญนี้คงจะมีวิบากกรรมตามมาแต่อดีตชาติ พระพุทธเจ้าของเราท่านก็เคยสั่งสอนไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องสมณเณรติสะนะเคยได้ฟังไหม เป็นอย่างไรท่านครูบา เฮาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ช่วยเล่าให้เฮาฟังบ้างเถิด ท่านครูบาอูแลงก็เล่าให้สางอุ่นเปิงฟังดังนี้ว่า ในสมัยครั้งพุทธกาลท่านพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสมณเณรน้อยลูกศิษย์อยู่รูปหนึ่งเป็นสมณเณรที่ดีมีความประพฤติที่น่ารักน่าชื่นชมว่าง่ายสอนง่ายเป็นที่ชอบใจของพระภิกษุทั้งหลายเป็นอย่างมากอยู่มาวันหนึ่งท่านพระสารีบุตรได้นิมิตเห็นด้วยฌานอันแก่กล้าของท่านว่าสมณเณรติสสะจะต้องสิ้นชีวิตในอีก7 วันข้างหน้าแน่นอนเพราะเจ้ากรรมนายเวรแต่ชาติภพปางก่อนซึ่งผูกเวรกันมาเป็นวิบากกรรมจะมาตัดรอนให้สิ้นชีวิต ท่านพระสารีบุตรมีความเมตตากรุณาแก่สมณเณรน้อยจึงบอกถึงเรื่องราวอันเป็นการมรณะให้ฟังโดยบอกว่าสมณเณรน้อยเอ๋ยจงรีบกลับบ้านไปหาโยมพ่อโยมแม่เถอะไปอำลาท่านเสียไปบอกให้ท่านรู้ล่วงหน้าสมณเณรน้อยติสสะได้ฟังแล้วก็เสียใจเศร้าใจในชะตาชีวิตของตนกราบลาท่านพระสารีบุตรแล้วเดินร้องไห้ออกจากวัดไปสมณเณรติสสะเดินทางตั้งแต่เช้าจนบ่าย ระหว่างทางซึ่งเป็นกลางทุ่งนาแดดร้อนจัดได้แลเห็นฝูงนกกินปลาบินขึ้นบินลงเป็นกลุ่มๆอยู่ก็สงสัย เดินเข้าไปดูฝูงนกก็แตกคือบินหนีไป ที่ตรงนั้นเป็นแอ่งน้ำซึ่งกำลังแห้งตื้นเขินมีปลาใหญ่ปลาน้อยดิ้นรนรอคอยความตายอยู่มากมายมันกำลังจะถูกแดดเผาตายและจะถูกฝูงนกจิกกินเป็นอาหารจนหมดสิ้นหากน้ำแห้งขอดไปมากกว่านี้ สมณเณรติสสะก็เกิดกุศลจิตคิดว่าไหนๆเราก็จะตายแล้วเราควรจะทำความดีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ชีวิตจะดับไปปลาเหล่านี้มีมากมายเราจะช่วยมันให้รอดชีวิตคิดแล้วก็เอาจีวรไปตักช้อนปลาจับปลาใส่หุ้มมัดไว้แล้วรีบวิ่งนำปลาเหล่านั้นไปปล่อยยังสระใหญ่ลึกใสที่อยู่ไม่ไกลจากแอ่งน้ำตื้นกลางนาแห่งนั้น สมณเณรติสสะเฝ้าพยายามทำอยู่เช่นนั้นหลายเที่ยวจนหอบเหนื่อยฮักฮักแทบขาดใจ เปื้อนเปอะเลอะเทอะไปหมดแต่ก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมย่อท้อจนสามารถช่วยปลาในแอ่งน้ำบริเวณนั้นให้รอดชีวิตได้เป็นจำนวนมากมายช่วยปลาได้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจลงไปอาบน้ำซักจีวรจนสะอาดแล้วเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงบ้านเรือน ไปถึงก็เล่าเรื่องราวการจะสิ้นชีวิตของตัวเองให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้ฟัง พ่อแม่รู้ก็เสียใจพากันร้องไห้ด้วยรู้แก่ใจว่าท่านพระสารีบุตรท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากคำพูดของท่านต้องเป็นจริงแน่นอนพากันเสียใจเศร้าใจแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรสิ้นหวังกันไปทั้งหมดทั้งสิ้นยอมรับชะตากรรมนั้นด้วยใจอันหม่นหมอง แต่แปลกมากพอครบกำหนด7 วันแล้วสมณเณรติสสะก็ยังไม่ตาย9 วัน10 วัน15 วันก็ยังเป็นปกติดีจึงพากลับไปวัดท่านพระสารีบุตรก็ประหลาดใจ สอบถามเหตุการณ์ในระหว่าง7 วันที่ผ่านมา สมณเณรติสสะก็เล่าให้ฟังว่าได้ช่วยปล่อยปลามากมายให้รอดตายท่านพระสารีบุตรจึงได้รู้และพูดว่าสมณเณรติสสะรอดตายเพราะอานิสงส์การให้ทานชีวิตจึงทำให้ชีวิตยืนยาวเพราะมีบุญญาบารมีเป็นมหากุศลมาช่วยเหลือไว้ วิบากกรรมเก่าจึงเบาบางไปไม่อาจจะส่งผลได้ กลายเป็นอโหสิกรรมในที่สุด พอได้ฟังท่านครูบาอูแลงเล่าแล้วสร้างอุ่นเปิงก็บังเกิดปัญญาผุดวาบขึ้นมาทันทีขอบคุณท่านครูบาเฮามองเห็นทางแก้ไขแล้วขอบคุณขอบคุณชายหนุ่มก้มกราบอำลาแล้วกลับมาบ้านเล่าวิธีแก้กรรมให้นางจันใสและสามีได้ฟังโดยแนะนำว่า 1. พอลูกอายุได้7 ขวบก็ควรให้ลูกบวชเป็นเจ้าส่างทันที 2. ให้พาลูกทำบุญปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยนกที่กำลังจะถูกฆ่าให้มากที่สุดให้ทำทุกๆเดือนติดต่อกันจนกว่าจะพ้นอายุ9 ขวบโดยเขาจะเป็นผู้ช่วยเหลือเงินทองเป็นค่าไถ่ชีวิตสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ นางจันใสกับสามีก็รับคำทันทีด้วยความรักลูกเป็นห่วงลูก ปีต่อมาคำทำนายของหมอตาทิพย์คนนั้นก็เกิดเป็นความจริงคือนางจันใสตั้งท้องแล้วคลอดออกมาเป็นหญิงอีกคนหนึ่งสมความปรารถนาคำทำนายที่เป็นความจริงนี้สร้างความหวาดหวั่นให้กับนางจันใสและสามีมากยิ่งขึ้นพยายามพาลูกน้อยปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยเต่าเป็นประจำแล้วพาลูกกรวดน้ำอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอมิได้ขาด ครั้นจ่ายขวัญอายุได้7 ขวบเต็มก็ให้บวชเป็นเจ้าส่างสามเณรตามคำแนะนำของส่างอุ่นเปิง ทำติดต่อกันเรื่อยมาตั้งแต่อายุ5 ขวบจนอายุ9 ขวบ ได้ไถ่ชีวิตปลา เต่า นก นับร้อยนับพันชีวิตเลยทีเดียว แล้วด้วยพลานิสงส์แห่งบุญไถ่ชีวิตสัตว์ซึ่งเป็นมหากุศล เป็นอาจินกรรมฝ่ายกุศลติดต่อกันตลอด4 ปีนั้น ก็ส่งผลให้เจ้าส่างน้อยมีชีวิตยืนยาวพ้น9 ขวบ 10 ขวบ ก็ยังไม่ตายยังแข็งแรงมีความสุขกายสุขใจอยู่ทุกคืนวัน เจ้าส่างน้อยผู้เป็นหลานชายของส่างอุ่นเปิงผู้นี้บวชเป็นเจ้าส่างแล้วก็ไม่สึกบวชเป็นพระต่อไปอีกบวชเรื่อยไปเป็นพระผู้ทรงศีลทรงธรรมจำพรรษาอยู่ที่วัดก้ำก่อหลายปีการต่อมาก็ย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดจองคำเป็นเนื้อนาบุญของสาธุชนชาวเมืองแม่ฮ่องสอนตราบจนสิ้นอายุไข